มาจ้ามาจ้ากลับอยู่กับ foraomor จ้าและคลิปนี้จะจ้ากับ unit ตัวนี้จ้าเจ้า Very Important Titan นะคะ จ่ายจบไปที่ 18,000 gem ค่ะ ไม่ได้จุ่มเพราะช่วงนี้ดวงกรุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง จุ่มเลย Nightmare จ้า wave แรกๆปล่อยวิ่งไปก่อนนะจ๊ะเพราะหยิบเขามาใช้ดอกแรกเนี่ย ถูกหน่อยจ้าและ up level ของเขาที่ดอกแรกคือ 500 เห็นไหมคะ รูปลักษณ์ของเขา สีทองจ้าสีทองสายเปย์โปรยเงินโปรยทองนะจ๊ะฟาดเข้าไปเอา scientist มาเป็นฟาร์มเงินจ้ะขอบอกเลยว่าถ้าเอาตัวเขามาล้วนๆน่าจะไม่รอดนะจ๊ะ foraomor เลยพกเฮลิคอปเตอร์มาด้วยนะจ๊ะแบกจะเอาลูกสมุนมาแบกหน่อยนะจ๊ะตัวเดียวจะวางแค่เฮลิคอปเตอร์ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะปลาทองไปจับปลาทองไปจับเป็นเงินเป็นทองสายเปย์นะคะพอ up ไปที่ 500 แล้วก็ไปที่ 1,200 นะคะขอบอกว่า up ไม่เหนื่อยจ้ะแต่ค่อนข้างจะอืดๆนะ foraomor ไม่ค่อยปลื้มจะเท่าไหร่พอขอสอตอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายคลิปไม่ท้ายคลิปสิเล่นเสร็จขายจะขายออกไปที่ 17,999 นะจ๊ะขาดทุนไป1 gem เพราะว่าตอนนี้ unit หน้าใหม่ออกมาเยอะมากทุกคนถ้าเป็น gem สะสมสายหมุนเหมือน foraomor ก็คือต้องรีบเล่นรีบขายทิ้งนะจ๊ะแต่ถ้าเล่นแล้วปลื้มก็ไปต่อจ้ะแต่ขอบอกเลยว่ายิ่งตัวแพงยิ่งขายออกยากนะคะบางทีก็ต้องขาดทุนจ้ะนี่จ้ะสำหรับใครที่ได้ลองเล่นเจ้าตัว Very Important แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะชอบกันไหมจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้กันกี่คะแนนนะจ๊ะแต่สำหรับ foraomor เฉยๆไม่ค่อยปลื้มนะจ๊ะดูมันเทอะทะเหน็ดเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะทุกคนค่ะกับเจ้าตัวนี้ important เฮ้ย very important นะจ๊ะโอ้ชื่อก็ยาวๆนะทุกคนตัวเงินตัวทองเนี่ยอันเนี้ยปลาทองไปเนี่ยประมาณนี้นะจ๊ะถ้าใครได้เล่นนะเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคลิปนี้มารีวิวเบาๆนะจ๊ะลองไปหามาเล่นกันดูแล้วกันนะจ๊ะสำหรับ foraomor เล่นเสร็จใส่ตะกร้าขายทิ้งทันทีจ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor ด้วยนะตอนนี้ foraomor กำลังเร่งไต่ tier 60จ้ะอยากจะได้เจ้าตัวที่แจกมาใน tier ที่ 60นะจ๊ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปนี้อาจรีวิวงงๆเนาะเพราะก็งงๆกับชีวิตอยู่เหมือนกันช่วงนี้เพอเบอร์จ้ะเล่นอยู่วันละ4ชั่วโมงนะจ๊ะกับเจ้าตัวดิวเวิลนะจ๊ะพอจะไต่ tier ที่ 60โอเคสุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor ด้วยนะจ๊ะเด็กๆจ๋าเด็กๆจ๋าเพื่อนๆจ๋าไม่มีตัวแจกนะจ๊ะไม่ต้องขอเข้ามานะจ๊ะไม่ต้องขอจ้าโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบุยบุยจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันกด subscribe ด้วยนะจ๊ะมีโทนี่พอ up level ท้ายถือมีแบกถุงเงินถุงทองด้วยไปละไปละไปละบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ให้ช่อง foraomor ไว้นะคะ